มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพบรรยากาศบ้านจันทร์ส่องหล้าเตรียมพร้อมรับทักษิณหลังพักโทษ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ จากที่กรณีนายสหการเพชรนรินทร์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ให้สัมภาษณ์ว่ามีรายชื่อของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี อยู่ในรายชื่อของผู้ที่จะได้รับการพักโทษในรอบถัดไป ส่วนจะปล่อยตัวพักโทษในวันใดนั้น ตามหลักการคำว่าครึ่งปีหรือ หก เดือนให้เอา สามสิบ วันไปคูณ ก็ให้นับได้ว่าครบวันไหน และวันถัดไปของวันครบการรับโทษก็คือวันปล่อยสำหรับพักโทษ โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ว่าได้เตรียมบ้าน และทำความสะอาดบ้านจันทร์ส่องหล้าไว้ เพราะว่าบ้านนี้ไม่มีใครอยู่ บรรยากาศที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ซอยจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเก้า แขวงและเขตบางพลัดกทม ของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีบ้านสองหลัง มีการติดกล้องวงจรปิดไว้โดยรอบ บ้านหลังด้านหน้ารั้วสีอิฐเป็นที่พักของสื่อมวลชน และที่จอดรถมีเพียงรถตำรวจสายตรวจจอดอยู่หน้าบ้าน ส่วนบ้านด้านในที่ทารั้วเป็นสีขาวยังคงปิดเงียบ เปิดภาพบรรยากาศบ้านจันทร์ส่องหล้าเตรียมพร้อมรับทักษิณหลังพักโทษ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ